T-Rex มักถูกกล่าวหาว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีแขนเล็กที่สุด แต่รู้ไหมครับว่ามีอีกหลายตัวเลยที่มีแขนเล็กกว่านั้น นี่คือคาโนทอรัสไดโนเสาร์กลุ่มที่เรียกว่าอาเบลิซอริเดที่มีแขนค่อนข้างเล็กเลยนะครับ อันที่จริงมันเล็กมากจนกระทั่งแทบจะเรียกได้ว่า ไร้ประโยชน์เลยล่ะครับ แต่คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมสัตว์ในกลุ่มของไทแรนโนซอร์อย่าง T-Rex หรือคาโนทอร์หรือจิกโนโตซอร์มักจะมีแขนขนาดเล็ก ซึ่งงานวิจัยหลายๆชิ้นเนี่ยก็ได้เสนอว่าที่พวกนักล่าเหล่านี้มีแขนขนาดเล็ก นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันมีหัวขนาดใหญ่ขึ้น หมายความว่าพวกมันเนี่ยเริ่มใช้หัวในการล่าเหยื่อมากขึ้น ถ้าเราสังเกตดูหัวของ T-Rex มีขนาดที่ใหญ่มากๆ คาโนทอรัสเองก็เช่นกัน พวกมันมีกระโหลกที่แข็งแรง แล้วก็มีกรามกว้าง ส่วนคาคาร์ดอนโตซอร์มักจะใช้ฟันขนาดใหญ่ แล้วก็หัวกะโหลกที่ใหญ่เนี่ยนะครับแล่เนื้อเพราะฟันของมันมีลักษณะเหมาะกับการฉีกเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าพวกมันเริ่มใช้หัวมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งแขนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ค่อยๆหดลงไปโดยปริยายนั่นเอง